เอาละลูกค้าเป็นบิน Toyota Revo นะครับเข้าใหม่1คันนะครับนะเป็นตัว 2.4 ตัว E นะลูกค้าปี 2019 เลยนะครับเลขไมล์เป็นแค่หลักหมื่นเท่านั้นเองลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลยล้อแม็กนะครับนะสวยๆเลยนะมาพร้อม ยางมิชลินแบบนี้เลยนะครับ ด้านในนะลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะครับเลขไมล์เพียงแค่หลักหมื่นเท่านั้นเองนะครับลูกค้าถ้าได้สนใจนะครับผมนะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับมาพร้อม warranty หลังการขายให้แบบจุกๆเลยลูกค้านะครับเอาไปใช้งานได้อย่างสบายใจเลยนะครับแล้วแป้งโครงสร้างเกรด A นะครับลูกค้าไม่มีชนหนักคือความจมน้ำแน่นอน 100% เลยนะครับใครที่สนใจนะครับนะหรือชอบคลิปนี้นะครับผมเชเบิร์นเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งกดคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับนะเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อดัน engagement นะครับของตัวคลิปให้ผมหน่อยนะลูกค้านะก่อนชมคลิปเต็มนะครับนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะครับนะเดี๋ยวเราไปครับไปดูในส่วนของการรีวิวนะครับคลิปเต็มแบบจัดเต็มกับเจ้ารีโวคันนี้กันเลยนะครับลูกค้าผมบอกเลยว่าราคาดีนะครับและเลขไมล์เพียงแค่หลักหมื่นเท่านั้นเองเดี๋ยวเราไปชมคลิปเต็มกันเลยครับผม สวัสดีครับผมเซเบิร์นเลยนะครับนะวันนี้นะครับผมมีรถเข้ามาหนึ่งคันลูกค้าสำหรับ Toyota Revo 10 ตัวยกสูงเกียร์ออโต้นะครับลูกค้าปี 2019 เลยนะครับก็มาชมคลิปเต็มนะครับผมเซเบิร์นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดคอมเมนต์นะครับเพื่อเป็นการดันตัวคลิปนะครับ engagement ของตัวคลิปนะฮะและเป็นกำลังใจเล็กน้อยๆให้ผมด้วยนะครับนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดตัวรถกันเลยนะครับคันนี้นะครับเป็นในส่วนของ Toyota Revo นะครับ 2.4 ตัว E เลยนะครับPRERUNNER นะครับ double cab ปี 2019 ลูกค้าเลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นเองนะครับมากับราคาสบายๆนะครับผ่อนเพียงแค่ 9,000 บาทเท่านั้นเองครับตลอดอยุธยาเลยนะครับ ตัวรถนะครับได้เป็นสีบรอนซ์เงินเรื่องลูกค้านะมาพร้อมกระจังหน้าสีดำหน้าหล่อแบบนี้เลยตัดด้วยขอบโครเมียมนะครับไฟหน้านะครับเป็น multi-reflector นะครับมาพร้อมไฟตัดหมอกมาให้แบบนี้เลยนะครับลูกค้านะสภาพสวยๆเลยนะครับนะล้อแม็กนะครับอลลอยนะครับปัดหน้าเงินสวยๆแบบนี้เลยลูกค้ามาพร้อมยางมิชลินนะครับดอกหนาแน่นๆแบบนี้เลยนะครับพร้อมช่วงล่างนะครับ เดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับบนด้านข้างมีให้ลูกค้านะสีดำสนิทแบบนี้เลยไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับนะสติ๊กเกอร์ฮารักอยู่ครบนะครับ กระจกมองข้างนะครับปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะครับมือเปิดประตูเป็นแบบโครเมียมแบบนี้เลยนะครับด้านในนะครับได้เบาะผ้าสีดำนะครับตัดด้วยสีขาวสภาพสวยๆเลยนะครับนะตัวโครงสร้างเหมือนเดิมเลยลูกค้ารับประกันโครงสร้างเกรด A เช่นเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน 100% เลยนะครับนะใครที่หาอยู่ผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับนะ สำหรับใครที่หารถกระบะมาใช้งานนะครับผมบอกเลยว่าราคาดีๆราคาเล้าๆนะครับกับเลขไมล์เพียงแค่หลักหมื่นเท่านั้นเอง ครับตัวน็อตนะครับนะประตูนะครับเดิมๆจากโรงงาน สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับนะใครที่หาอยู่นะครับผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดแน่นอนนะครับสติ๊กเกอร์ลมยางอยู่ครบนะครับ หัวน็อตต่างๆลูกค้าเดิมๆจากโรงงานสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ครับ มาพร้อมนะครับในส่วนของ warranty หลังการขายนะครับในส่วนของเครื่องเกียร์ให้ถึง2 ปี 20,000 โลนะครับบริการช่วย เหลือ 24 ชั่วโมงนะครับให้ 1 ปีเต็มๆเลยนะครับพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ 100% ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับนะตัวน็อตนะครับเป็นอาร์ตต่างๆเดิมๆจากโรงงานสภาพสวยๆแบบนี้เลยลูกค้า ครับใครที่หาอยู่ผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะเพราะว่ารถราคาดีมากๆเลยและเลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นเองนะครับช่วงล่างนะครับเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ ล้อแม็กอัลลอยนะครับขอบ 17 นะครับลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับสติกเกอร์นะครับ PRERUNNER อยู่ครบเลยลูกค้านะด้านหลังนะครับ หน้าไฟท้ายเป็นแบบหลอดไส้สวยๆเหมือนเดิมเลยลูกค้านะครับพร้อมเซ็นเซอร์ถอยหลังถึง2จุดเลยบันไดหลังนะครับมีให้นะครับเมื่อเปิดฝาหลังนะครับเป็นแบบโครเมียมนะครับสติกเกอร์โตต้าอยู่ครบนะครับไฟเบรกดวงที่3ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะครับสติกเกอร์นะครับ Hilux ตัว E นะครับ Hilux Revo อยู่ครบเลยนะครับ ตัวแม็กไลเนอร์นะลูกค้านะครับไม่มีร่องรอยของการบรรทุกหนักมาให้เลยนะครับนะสภาพสวยๆกริบๆแบบนี้เลยลูกค้านะครับมาพร้อมตัวโครงสร้างนะครับเกรด A เหมือนเดิมเลยนะครับนะไม่รับประกันนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน 100% เลยนะครับนะตัวต้องต่างๆนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับใครหาอยู่ผมบอกเลยว่าพี่ไม่ควรพลาดนะครับรีบมาจับรีบมาจองกันเลยนะครับคันนี้นะครับพี่ราคาอยู่เพียงแค่ 539,000 บาทลูกค้าเครดิตฟรีดาวน์ผ่อน 9,000 นะครับตลอดสัญญาเลยนะครับมาพร้อมบริการการขายส่งเครื่องเกียร์ให้ถึง2 ปี 20,000 โลเลยนะครับ บริการช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงนะครับให้อีก1 ปีเต็มๆเลยนะครับพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ และเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ 100% ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ นะผมนะครับให้ลูกค้าดูประตูทั้ง4บานนะครับเพราะว่าลูกค้าจะได้รู้เลยนะครับว่ารถของผมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับและนะครับไม่มีพลิกซ้ายพลิกขวาตะแคงซ้ายตะแคงขวาแน่นอน 100% เลยนะครับลูกค้ารับประกันโครงสร้างให้ลูกค้าได้แน่นอนนะครับผมนะ ใครสนใจนะพี่นะรีบมาจับรีบมาจองกันได้เลยผมบอกเลยว่าราคาดีๆนะครับราคาเราครับ 539,000 บาทนะครับมาพร้อมบริการการขายในส่วนของเครื่องเกียร์ให้ถึง2 ปี 20,000 โลนะครับโดยการช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงให้1 ปีเต็มๆเลยนะครับ ตัวน็อตต่างๆลูกค้ากิ๊บๆเลยนะครับใครที่สนใจนะพี่นะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ รับประกันโครงสร้างเกรด A เลยนะครับ นะตัวเป็นอาร์ตต่างๆนะครับสวยๆเลย นะครับใครหาอยู่นะพี่นะมาจัดมาจองกันได้เลยผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับนะ ตัวหัวน็อตต่างๆนะครับเดิมๆจากโรงงานสภาพสวยๆแบบนี้เลยลูกค้า นะครับเม็ดอาร์ค เรียงกันสวยๆแบบนี้เลย นะครับนะสำหรับใครที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเติมที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับหรือโทรมาที่เบอร์โทร 083 นะครับ 2325820 นะครับเซอร์เบิร์นตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะสำหรับคันนี้นะครับเป็น Toyota Revo นะครับ 2.4 ตัว E นะครับ PRERUNNER DOUBLECAB ปี 19 เลขไมล์อยู่เพียงแค่หลักหมื่นลูกค้านะครับมากับราคาก็ตัวเพียงแค่ 539,000 บาทเครดิตฟรีดาวน์ผ่อน 9,000 บาทเท่านั้นนะครับตลอดอายุสัญญาเลยนะครับมาพร้อม warranty หลังการขายในส่วนของเครื่องเกียร์ให้ถึง 2 ปี 20,000 โลบริการช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงให้ 1 ปีเต็มๆนะครับพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้เรียบร้อยสมบูรณ์ 100% ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูของส่วนของด้านในกันต่อลูกค้าว่าด้านในนะครับ มีออปชั่นอะไรให้ลูกค้าบ้างและเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลย นะครับมาครับลูกค้านะด้านในนะครับหน้าปัดสวยๆแบบนี้เลยนะครับสีฟ้าแดงนะครับลูกค้ามาพร้อมตรงกลางแสดงผลแบบดิจิตอลนะครับมาเลขไมล์เพียงแค่ 98,000 โลลูกค้านะครับคันนี้นะครับภายในนะครับได้เป็นสีดำนะครับส่วนด้านหน้านะครับตัดด้วยเส้นโครเมียมตรงนี้เลยนะครับสภาพสวยๆเลยลูกค้านะครับมาพร้อมมาที่เก็บของให้ถึง2ช่องแบบนี้เลยลูกค้าด้านบนและด้านล่างนะครับใครหาอยู่นะพี่ผมบอกเลยว่ารีบมาจับรีบมาจองกันเลยนะครับเพราะว่าราคาดีๆนะครับราคาเราๆแบบนี้เลยนะครับผมได้มาติดฟังก์ชันซ้ายขวามาให้ครบๆเลยลูกค้านะครับนะ ตรงนี้ครับจะเป็นตัวดิสนะครับลูกค้าที่จะเปลี่ยนตรงนี้นะครับสามารถดูอุณหภูมิข้างนอกได้นะครับนะหรือนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองในการใช้งานนะครับแต่ละโหมดเลยที่ลูกค้าอยากจะดูนะครับนะเพราะว่านะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับนะตรงกลางนะครับได้จอวิทยุนะลูกค้านะแสดงผลแบบดิจิตอลแบบนี้เลยนะครับนะแต่ว่าไม่เป็น touch screen นะครับรองรับในส่วนของ USB และ AUX มาให้นะบลูทูธได้นะครับผมนะแอร์นะครับเป็นแบบแอนะล็อกมาให้แบบนี้เลยนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับมาพร้อมช่องไฟด้านล่างถึง2ช่องเลยนะครับมาพร้อมเกียร์ออโต้7 speed นะลูกค้านะครับมาพร้อมโหมดขับขี่ถึง2โหมดแบบนี้เลยนะครับนะด้านบนนะครับได้ผ้าหลังคาสีเทาสภาพสวยๆเลยลูกค้าไม่มีร่องรอยการเจิมนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับนะมีที่เก็บแว่นตรงนี้ให้นะครับพร้อมไฟส่องสว่างสีส้มด้านหน้าให้ถึง2ดวงแบบนี้เลยนะครับสติกเกอร์แอร์แบ็กนะครับที่ม่านบังแดดด้านหน้าฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าอยู่ครบทั้ง2ตัวนะครับพร้อมกระจกแบบนี้เลยนะครับส่วนฝั่งคนขับจะไม่มีอะไรให้เลยนะครับลูกค้านะ สภาพสวยๆเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะคันนี้เป็น Toyota Revo นะครับ 2.4 ตัว E นะครับลูกค้า PRERUNNER DOUBLECAB เลขไมล์เพียงแค่ 98,000 โลลูกค้ามากับราคาเพียงแค่ 539,000 บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน 9,000 ลูกค้ามาพร้อม warranty หลังการขายในส่วนของเครื่องเกียร์ให้ถึง 2 ปี 20,000 โลนะครับบริการช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงให้อีก 1 ปีเต็มๆเลยนะครับพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ และเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ 100% ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับนะ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่เพียง 9,000 ลูกค้าตลอดอายุสัญญาเลยนะครับแต่ว่าขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้านะครับอาจจะผ่อนถูกกว่านี้ก็ได้นะครับนะด้านหลังนะครับได้เบาะผ้าสีดำนะครับสวยๆแบบนี้เลย ใครที่หาอยู่นะพี่ผมบอกเลยว่าสนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะที่มาจับที่มาจองนะครับราคาแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆแล้วพี่นะผมบอกเลยนะครับนะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อนะครับว่าห้องเครื่องนะครับสภาพเป็นยังไงกันบ้างครับกับรถปี19กับเลขไมล์แค่ 98,000 โลนะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนของห้องเครื่องกันเลย มาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อนะครับลูกค้าคันนี้นะครับได้เครื่องยนต์ 2.4 นะครับหรือนะครับ 2,400 ซีซีนะครับของโตโยต้านะครับนะที่ใช้ใน Toyota Revo Toyota Fortuner แบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวห้องเครื่องกันเลยลูกค้านะครับฝาครอบเครื่องเดิมๆจากโรงงานสวยๆแบบนี้เลยลูกค้านะครับนะในส่วนของนะครับนะคานต่างๆลูกค้าเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับนะปั๊มนะครับโตโยต้าอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะครับตัว ABS นะครับสายไฟไม่มีฉีกขาดสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับตัวกรองอากาศนะครับไม่มีรอยถลอกหรือไม่มีรอยขีดข่วนเลยลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับคานด้านหน้านะครับสภาพสวยๆเลยลูกค้านะครับใครที่หาอยู่นะผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับแผงจิ้งหรีดด้านหน้าลูกค้าไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับใครหาอยู่นะพี่รีบมาจับรีบมาจองได้เลยนะครับสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบนะลูกค้านะสภาพสวยๆเลยฝากระโปรงนะครับไม่เคยแกะไม่เคยไขนะครับนะเป็นอาร์คสวยๆเลยนะครับใครที่สนใจนะพี่นะ ต่อมาเลยนะครับนะซุ้มด้านบนนะครับกาวซีลยังอยู่เลยนะครับนะซุ้มล้อด้านบนนะครับนะตัวกล่องฟิวส์นะครับไม่มีร่องรอยการขีดข่วนนะครับสายไฟนะพี่นะอยู่ในเคสพันสายไฟแบบนี้นะครับอยู่ในสายคดแบบนี้และอยู่ในสายทางแบบนี้เดิมๆจากโรงงานสภาพสวยๆเลยพี่นะกับเลขไมล์แค่ 98,000 โลนะครับแบตเตอรี่นะครับถ้าเป็นของ GS แบตเตอรี่สีฟ้าสวยๆแบบนี้เลยนะครับก่อนส่งมอบเราทำการเช็คค่าแบตเตอรี่ให้นะครับลูกค้าถ้าค่าต่ำมาตรฐานเราจะทำการเปลี่ยนลูกใหม่ให้ลูกค้าทันทีเลยนะครับนะส่วนนะครับพัดลมด้านหน้าลูกค้า mark จากโรงงานอยู่ครบเลยแล้วก็ตัวพัดลมนะครับนะสติ๊กเกอร์ QR code อยู่ครบนะครับและก็ไม่มีร่องรอยนะครับลูกค้านะครับในการร้าวหรือแตกใดๆทั้งสิ้นเลยสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับมาจากโรงงานนะครับยังอยู่เลยลูกค้านะครับแท่นเครื่องต่างๆนะครับนะสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับนะ ในส่วนของสายไฟต่างๆนะครับสภาพเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ไม่มีร่องรอยของคราบน้ำมันใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับใครที่หาอยู่พี่ราคาเพียงแค่ 539,000 บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน 9,000 เท่านั้นเองนะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับนะท่านลมด้านบนนะครับนะมีแผงกันความร้อนให้นะครับนะสภาพสวยๆเลยนะเป็นอาร์คฝากโครงข้างบนนะครับนะสวยๆแบบนี้เลยใครที่สนใจนะครับคันนี้ Toyota Revo นะครับ 2.4 ตัว E นะครับผมนะ PRERUNNER Double Cab ปี 19 เลขไมล์ 98,000 โลมากับราคาเพียงแค่ 539,000 บาทเครดิตฟรีดาวน์นะผ่อน 9,000 นะครับมาพร้อม warranty หลังการขายและส่งของเครื่องเกียร์ให้ถึง 2 ปี 20,000 โลนะครับบริการช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงให้ 1 ปีเต็มๆเลยนะครับพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ 100% ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับนะ เป็นไงบ้างครับพี่ห้องเครื่องเลขไมล์ 90,000 นะครับรถปี 19 สภาพห้องเครื่องกริบมากนะผมบอกเลยนะสภาพห้องเครื่องดีเลยสนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมทิ้งเข้ามาด้านล่างได้เลยนะครับหรือโทรมาที่เบอร์โทร 0832325820 เซเบิร์ตลอด 24 ชั่วโมงสามารถ add บ้านเขียวจากเบอร์นี้ได้เลยนะครับผม เป็นไงบ้างครับลูกค้ากับการรีวิวนะครับทุกซอกทุกมุมกับเจ้า Toyota Revo คันนี้นะครับนะ 2.4 ตัว E PRERUNNER Double Cab ปี 19 เลขไมล์ 90,000 ราคา 539,000 บาทเครดิตฟรีดาวน์ผ่อน 9,000 ลูกค้ามาพร้อม warranty หลังการขายเครื่องเกียร์ให้ถึง 2 ปี 20,000 โลนะครับบริการช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงให้1ปีเต็มๆพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถครับให้สมบูรณ์ 100% ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับหรือโทรมาที่เบอร์โทร 083 นะครับ 2325820 เซอร์เบอร์ตลอด 24 ชั่วโมงได้เลยนะครับ add บ้านเขียวจากเบอร์นี้ได้เลย ถ้าต่างประเทศที่สนใจนะครับนะก็ดีเซนไฟแนนซ์นะครับผมมีบริการไฟแนนซ์เซ็ตถึงหน้าบ้านท่านทั่วประเทศนะครับและนะครับมีบริการส่งรถนะครับถึงหน้าบ้านท่านทั่วประเทศเช่นกันเลยนะครับและที่สำคัญนะครับใครดูคลิปผมนะลูกค้าผมบอกเลยว่าลูกค้าตัดสินใจได้เลยนะถ้าอยู่ไกลนะครับนะว่ารถของผมนะครับรับประกันโครงสร้างเกรด A ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน 100% เลยนะครับเพราะว่าผมพาพี่ดูทุกซอกทุกมุมเลยแล้วก็นะครับ ในส่วนของกรณีที่เซ็นไฟแนนซ์นะครับตอนนี้นะครับผมต้องตรวจรถจากหน่วยงานกลางนะซึ่งตอนนี้ผม co อยู่3ที่หลักๆนะครับ1 One2Car Inspection นะคะ2นะครับBlue Inspection นะฮะ3นะครับบริษัทเลมอนเนตนะครับซึ่งเป็น3บริษัทหน่วยงานกลางนะครับที่ไฟแนนซ์ให้การยอมรับในการผลตรวจนะครับซึ่งนะครับใครเซ็นไฟแนนซ์นะครับผมต้องนำผลตรวจนะครับ1ใน3บริษัทนี้นะครับแนบเข้าไปในการพิจารณาสินเชื่อให้กับลูกค้าด้วยนะครับรับรองได้เลยว่าลูกท่านนะครับจะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นทรัพย์สินของแบงค์นะครับนะส่วนลูกค้าที่ซื้อสดนะครับไม่ต้องน้อยใจไปนะครับผมตรวจรถแท้เช่นกันนะครับเพราะว่าผมรับประกันโครงสร้างเกรด A ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน 100% เลยนะครับ นะ สบายใจได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะสำหรับเจ้า Toyota Revo นะครับ 2.4 ตัว E นะครับ PRERUNNER DOUBLECAB ปี 2019 ได้มาเพียงแค่ 90,000 โลลูกค้ามากับราคาเพียงแค่ 539,000 บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน 9,000 นะครับลูกค้าตลอดสัญญาเลยนะครับมาพร้อม warranty หลังการขายเครื่องเกียร์ให้ถึง 2 ปี 20,000 โลนะครับบริการช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงให้ 1 ปีเต็มๆนะครับพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์100%ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ นะสำหรับทุกท่านท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะครับผมเซเบอร์นะครับฝากกดติดตามนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดดิ่งกดคอมเมนต์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการดันคลิปนะครับให้เป็น engage ขึ้น engagement นะครับของผมด้วยนะเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับฝากลูกค้าไว้ด้วยนะครับผมนะสำหรับวันนี้ผมเซเบอร์ต้องลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ